มองไปคล้ายๆบันไดขึ้นสวรรค์เหมือนกันนะครับ
ได้ช่วยดลบันดาลให้บังเกิดองค์พระธาตุเจดีย์องค์นี้ขึ้นมา
บริเวณตรงนี้นะฮะก็จริงๆเป็นถ้ำนะครับก็เรียกว่าถ้ำชัยมงคลนะฮะในอดีตก็มี หลวงปู่วังนะฮะทิติสาโรนะก็คือ เป็นรูปปั้นท่านเบื้องหลังนะฮะในอดีตท่านก็เคยมานะฮะปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำแห่งนี้นะครับแล้วก็ ท่านท่านได้รับฉายาด้วยว่าเป็นเทพเจ้าแห่งภูลังกานะฮะก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราไปชมเศียรที่หนึ่งนะฮะที่พี่เล่าอูได้เล่าให้ฟังนะฮะ ถึงพญานาคนะฮะที่กำลังจะเลื้อยมาดื่มน้ำทิพย์แล้วก็จะมาขอคำชี้แนะ จากหลวงปู่วังในถ้ำนะฮะแต่ว่าถูกสาปซะก่อนนะฮะก็เหลือ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับบริเวณตรงนี้จริงๆก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านนะฮะก็เคยมา ปฏิบัติอยู่บนนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีองค์พญานาคราชนะครับ มีถ้ำอยู่ด้านหลังนะก็หลายท่านเชื่อว่า ข้างในก็มีองค์พญานาคราชปกปักรักษา บริเวณถ้ำชัยมงคลแห่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจากจุดนี้เราก็จะเดินทางกันต่อนะไป บนเจดีย์นะก็เป็นเจดีย์ของหลวงปู่วังทิติสาโรนะซึ่งจะอยู่บนยอดเขา นะภายในก็มี อรหันตธาตุของท่านอยู่ด้วยนะมีกระดูกของท่านอยู่นะเราขึ้นไปกราบไหว้บูชาบนนั้นแล้วเราก็ จะเดินทางข้ามเขากันต่ออีกสักประมาณสามกิโลนะเพื่อ เดินทางสู่ยอดสูงสุดของภูลังกาเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกัน ครับก็ ตอนนี้นะฮะเราเดินออกมาจากถ้ำนะก็เดิน ขึ้นมานะครับขึ้นมาตรง บริเวณตรงนี้ครับเราจะเห็นบันไดพญานาคราชนะเป็นองค์สีเขียว สวยเลยนะครับ ตรงนี้เหมือน มองไปคล้ายๆบันไดขึ้นสวรรค์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพอเราขึ้นไปบนยอดนะฮะก็จะมีเจดีย์ของ หลวงปู่วังเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปกราบสักการะท่านนะฮะ ข้างบนเป็นเจดีย์ของท่านนะครับซึ่งมี อัฐอัฐิอัฐของท่านอยู่อัฐินะเราเรียกอัฐิขออภัยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบสักการะท่านกันนะครับ นี่ฮะบันไดสวรรค์ ครับนี่นะเป็น เจดีย์หลวงปู่วังนะที่พี่เล่าอูเล่าว่า เป็นเจดีย์องค์แรกเลยนะฮะของ ภูลังกานะฮะองค์ที่สองนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปนะครับส่วน จุดที่สามนะครับก็อยู่ ด้านขวามือผมนะครับก็เป็น เจดีย์หลวงปู่เสานะครับซึ่งมีเขาเรียกว่าทันตธาตุ นะหรือว่ากระดูกชิ้นฟันของท่านนะครับ รวมถึงมีพระพุทธรูปขาว แล้วก็มีพระพุทธชินราชนะฮะตรงนั้นก็เป็นแรงศรัทธาอย่างญาติโยมนะใน อดีตก่อนที่จะมีความโด่งดังของถ้ำนาคาเกิดขึ้นนะอันนี้มานานละ นะครับแล้วก็จริงๆด้านล่างตรงนี้ขยับมานิดนึงก็จะมีหน้าผาใจขาดด้วยนะเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งยื่นออกมาแต่ว่า ปัจจุบันก็ทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาก็ปิดถาวรแล้วนะครับเพราะว่า มองไปมองมามันมีการชำรุดเกิดขึ้นแล้วก็กลัวจะเป็นอุบัติเหตุในอนาคต นะครับ ก็โอ้โหบ่ายสองพอดีเลย วันนี้แดดร้อนพี่ก็
ใช่ใช่
เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างจากถ้ำปู่วังตอนนี้ขึ้นมาเจดีย์ใช่ไหมครับ
ครับ
เจดีย์ตรงนี้ก็บอกว่ามี เขาเรียกว่าเป็นขันธาตุท่านใช่ไหมพี่เป็นเป็นกระดูกของท่านใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็นเป็นกระดูกของหลวงปู่วัง
หลวงปู่วังทิติสาโร
ครับ ครับ
ครับ
ก็คือมีอยู่ว่าเอ่อเจดีย์องค์เนี้ย
ฮะ
เจดีย์องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะ
อ๋อ
ใช่
หมายถึงทั้งเขาเนี่ยเหรอพี่
ไม่เป็นที่เป็นสถูป
อ๋อฮะ
สร้างถึงสามครั้งนะถึงจะได้ตัวตัวนี้นะ
อืม
เพราะว่าเจดีย์หลวงปู่วังนี่ผมผมถามจากคุณพ่อกับคุณแม่ผมนะ ท่านบอกว่ามีตั้งแต่สมัยไหนนะมีมานานนะแต่ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป องค์แรกเนี่ยจะเป็นแค่สถูป เป็นหิน แล้วมีกระดูกของหลวงปู่วังอยู่ใส่
ตรงนี้เลย
ใช่ใส่โหลไว้
อืม แล้วก็ทีหลังมาทำ
ครับทีหลังก็มาเป็น
ครอบ
มาเป็นตัวครอบที่เอ่อเขาไปแบบว่าเป็นเจดีย์ที่เขาไปซื้อตามร้านเป็นสถูปที่ซื้อตามร้านน่ะ
อืม
มาใส่ มาใส่แล้วทีนี้ก็มีเขาก็ย้ายกระดูกของหลวงปู่วังนี่ขึ้นมาตั้ง
ครับ
แต่ก็มีคนที่มาเทาะ มา
อืม
ทุบตัวนั้นแตกไป
อ่าฮะ
แล้วก็ อาจจะทุบดูว่ามีอะไรข้างในแต่เป็นกระดูกของหลวงปู่วัง ทีนี้ทางญาติโยม ที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็เลยมาทำแบบนี้ซะเลย
ทำแบบสมบูรณ์แบบไปเลย
ทำเป็นปูนเลยทำเป็นสมบูรณ์แบบไปเลยคือ
กันขโมยขโจรทำอะไรด้วยอ่าฮะอ่าฮะ
ทำเป็นองค์ใหญ่เลยกันขโมยเผื่อจะมาเอาอัฐิหลวงปู่ไปบูชา
อืมอืม
เนี่ยมันมันมันก็เนาะอย่างว่าแหละ
ครับ
ซึ่งท่านก็เป็นพระอรหันต์ที่ว่า
ท่านก็อยากจะสงบตรงนี้แล้วนะ
สำเร็จ ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยญาติโยมที่มีจิตศรัทธาก็เลย
ถ้าเรียกถ้าเรียกว่าเป็นเจดีย์แรกของภูลังกาเลยก็ว่าได้ไหมพี่
ก็ว่าได้ครับใช่ใช่
ก็เก่าแก่
เก่าแก่เลยครับตั้งแต่
ครับ อันนี้หนึ่งสร้างก่อน
อันนี้แน่นอนอันนี้
หนึ่งเลย แล้วเจดีย์กองข้าวอ่ะ
เจดีย์กองข้าวเป็นเจดีย์องค์ที่สอง
สองแล้วสามก็ปูเสา
สามก็เป็นเจดีย์ปู่เสา
หลักๆที่ใหญ่ๆก็จะมีสามจุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่เลยเพราะว่าอ่า
อ่า
รู้สึกว่าจะเป็นปีสี่สองอ่ะเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา
สี่สองอ่าฮะครับ
ครับครับ แต่ว่าตัวนี้ น่าจะสร้างตั้งแต่นู่นแหละ สมัยอาจจะเป็นปี อ่า ประมาณปีสี่ห้าหนึ่งไอสองสี่สี่ห้าอะไรเงี้ย
ก็หลังแป๊บหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าดูดูจากผนังหินที่เขาเขียนไว้เนี่ยเขาเขียนเมื่อ อ่าปี สี่เอปีสองสี่เก้าสอง
ครับ
ใช่ไหมตอนนั้นมาก็หลวงปู่ก็คงมรณภาพไปแล้วแต่ว่าจะมีการกวาดล้างอาจจะมีพระอาจารย์อื่นที่มาอยู่ไง ก็มีการกวาดล้างคอมมิวนิสต์สมัยนั้นนะ ที่อะไร การเห็นต่างจากการเมืองอ่ะ
อืม
ก็หนีเข้าป่ามาเพื่อ มาหลบซ่อนตัวนะครับ สมัยนั้นก็จะมีพระธุดงค์นี่เยอะแยะมากมายที่มา สมาธิกรรมฐานตรงภูลังกานี้เพราะว่าสมัยก่อนนี่คุณพ่อบอกว่าเป็น
ครับ
ป่าช้างดงเสือ
อืม
สมัยก่อนสัตว์เยอะแยะมากมาย
เยอะอือฮึ
เอ่อโดยรอบภูเขาเนี่ยจะเป็นป่าธรรมชาติที่ ติดกับแม่น้ำบึงโขงหลงเลยนะติดกับบึงโขงหลงเลยซึ่งยังไม่มีบ้านคน
อ่าฮะ
แต่ทุกวันนี้มันก็คนมันเริ่ม อ่าคนหนีออกจากป่าแล้วไปเริ่ม จับพื้นที่ทำกินแล้วก็บุกรุกกัน
อืม
ประชากรของคนก็เริ่มเพิ่มขึ้น การบุกรุกพื้นที่ป่า ก็ขยับย่นเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อหาพื้นที่ทำกิน
ครับ ครับ
นะครับ
ก็สรุปจริงๆคร่าวๆก็ เอ่อเราฉายาของท่านคือเทพเจ้าแห่งภูลังกาก็คงเป็น
ใช่ใช่ครับ
แบบนั้นจริงๆนะ
ใช่
เรียกว่าเป็นพระอาจารย์สายกรรมฐานที่ขึ้นมา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว เราพักเหนื่อยกันเราก็จะไปที่ยอดสูงสุดนะฮะเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา
ครับ
ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สองต่อจากการสร้างเจดีย์ปู่วัง
ใช่ครับ
นะแต่ว่าเดี๋ยวใกล้ๆนี่ก็ นะฮะมีเจดีย์ปู่เสาอยู่นะฮะเดี๋ยว เราไปชมกันสักนิดหนึ่ง นะครับก่อนที่จะเดิน
ครับ
ทางไปที่เจดีย์กองข้าวอีกสามโลได้นะพี่นะ
ครับประมาณนั้นครับ
สามโลนะเดี๋ยว
ก็เราลงเราลงถึงพื้นก็ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น
ประมาณนั้นพอดี
ประมาณนั้นพอดีคงคงไม่รอให้มืดนะเพราะว่า
ครับ ครับ
เราต้องย้อนกลับมาเอารถอีก
ครับ
นะครับต้องมา
พอดีพอดีครับ
เคลียร์ขยะกับเอ่อตั๋วทางขึ้นด้วย
ครับ ครับพรุ่งนี้เราก็มีภารกิจใหญ่ด้วยจะไปรัตภานครนะอดีตเมืองโบราณนะของเจ้าปู่อือลือนะที่อยู่กลางบึง
ใช่ ที่ ที่
นะครับ
อดีตการเคยเป็นเมือง เมืองใหญ่ที่รุ่งเรืองแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็จมอยู่ใต้บาดาล
ครับ
นับพันปี
ยังไงก็ต้องติดตามนะพี่
ครับใช่ใช่
ติดตามกันยาวๆ
ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็เดินมาถึงผาอริยะอมตะนะฮะข้างล่างก็จะเป็นถ้ำนะฮะเนี่ยฮะเราต้องเดินลงสุดเลย นะเป็นบันได ในอดีตที่สร้างไว้นะครับตรงนั้นเป็นปลายทางเรานะครับเป็นเจดีย์สีทอง แล้วก็เป็นยอดสูงสุดด้วยนะครับห้าร้อยหกสิบสามเมตร จากระดับน้ำทะเลนะฮะยอดภูลังกา และก็มีเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา ไปกันครับ
ที่จริงแล้วน่าจะเอาตรงนี้ผมส่อง ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่ พระธาตุเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดของภูลังกานะครับ สูง ห้าร้อยหกสิบสาม เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเล พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูลังกามีทั้งหมดนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ หรือราวๆ ห้าสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ อยู่ในพื้นที่ สอง จังหวัด สาม อำเภอ หก ตำบลนะครับ และตรงจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ คือ นักท่องเที่ยวทุกท่านคงจะพลาดไม่ได้ เพราะว่า ต้องแวะมานมัสการนะครับ องค์พระธาตุเจดีย์ซึ่ง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จากประเทศเนปาล นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยพระพุทธบาทด้วย และในส่วนขององค์พระธาตุเจดีย์นี้นะครับ มันจะตั้งอยู่ระหว่าง จุดสูงสุดตรงนี้ บังเอิญมันมันบังเอิญเป็นเส้นปันสันเขาแยกระหว่างจังหวัดด้วย ฝั่งทิศตะวันออกฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ผมนั่งอยู่เนี้ย จะเป็นเขตจังหวัดนครพนมนะครับ และฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ด้านหลังออกไปฝั่งนู้นจะเป็นเขตจังหวัดบึงกาฬแล้ว เพราะว่ามันเป็นเส้นปันสันเขาระหว่างจุดที่สูงที่สุด แบ่งเขตจังหวัด อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬประมาณ เจ็ดพัน ไร่นะครับ และทีนี้องค์พระธาตุเจดีย์นะครับ กองข้าวศรีบุญเนาเนี่ยได้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ โดยพระอาจารย์สมชายปุญญมโนนะครับ ครั้งนั้น พระอาจารย์ได้ธุดงค์มาจากจังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอแก่งคอยวัดป่าสว่างบุญ ซึ่งท่านก็ได้ เดินทางมาหาคุณพ่อของผม นะครับ โดยการแนะนำมาจากพระอาจารย์กุหลาบนะครับ ก็ได้ขึ้นมาดูตรงนี้ แล้วท่านก็ได้มา จำพรรษาพรรษาหนึ่ง ท่านก็บอกว่าที่นี่ภูมิเทวดามีนิมิตที่อยาก อยากจะให้ท่านพระอาจารย์นี่สร้าง เจดีย์ขึ้นมานะครับเพื่อจะได้เป็น ที่ กราบไหว้สักการะของ สาธุชนนะครับ ในละแวกนี้นะครับในสองจังหวัดเนี้ย นะครับซึ่งเป็นจุดที่ว่า ศูนย์รวมจิตใจของสาธุชนก็ว่าได้ แล้วก็เป็นศูนย์รวมของพระธุดงค์หลายๆองค์ที่ อยากจะมาสักการะนะครับ องค์พระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธเจ้าในจุดนี้นะครับโดยองค์พระธาตุเจดีย์นี่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับใช้เวลา ห้าสิบเก้า วัน นะครับในการสร้างและก็ได้เสร็จสิ้นโดยโอ้โหขึ้นมหาชนนี่เยอะนะครับได้ขึ้นมาสร้างตรงนี้โดยชาวบ้านทั้งหลายแหล่ก็ช่วยกันลำเลียง อิฐ กับปูนนะครับขึ้นมาอิฐหินปูนทรายนี่ขึ้นมาก่อสร้าง โดยต่อคนหนึ่งนะก็ปูนหนึ่งกระสอบนะครับก็ใช้เวลาขึ้นกันมา ก็ค่อนข้างยากลำบากแต่ว่า ด้วยแรงศรัทธานะครับ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่บนภูเขาแห่งนี้นะครับ ได้ช่วยดลบันดาลให้ บังเกิดองค์พระธาตุเจดีย์ องค์นี้ขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับมันเหมือนเป็นซุ้มประตูใหญ่ นะครับเหมือนกับประตูแห่งกาลเวลาซึ่งรอการเปิด หรือไม่ก็ รอ คำสาปอะไรสักอย่างนึงนะครับดูจากชิ้นหินแล้วมันคนละส่วนคนละช่วงกัน นะครับซึ่งจะมีหินแตกหลายๆก้อนที่มาอุดรูตรงนี้ไว้ หน้าฝนนะครับ น้ำจะไหลทะลักลงมาตรงช่องลอดหินนี่จะเป็นน้ำลอดของน้ำตกสวยมากนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนเป็นประตูแห่งกาลเวลา และตรงด้านข้างทางเดินที่จะลงไปตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นมีประตูเล็กอีกประตูหนึ่งและก็จะเป็นกำแพง ยาวเหมือนกันครับตัวนี้กลับไป รอการค้นหาอยู่ผมว่า
เหมือนมันเลื่อนเลยนะพี่นะ
เหมือนเหมือนประตูเลื่อน มันเป็นอะไรที่ลึกลับแล้วภาพภาพตรงผนังนี่ดูดูอีกมุมหนึ่งเหมือนช้าง
เห็น
นะครับ ซึ่งเราดูแล้วมันมันเหมือนรูปช้างที่อยู่ในผนังหินเนี่ย
นี่มันจะเป็นส่วนโค้งเลยอะหินหินคนละชิ้นแต่ว่ามีความโค้งนะ
ใช่ ใช่
คือ ความโค้งของหินตัวนี้กับอ่ากำแพงนี่คือคนละชิ้นกัน
ใช่
อ่าเหมือนเหมือนแบบเหมือนประตูรั้วอะพี่แล้วมันมีความโค้งแล้วก็มีประตู
อืม เหมือนมันสามารถเปิดเลื่อนซ้ายขวา หรือทางใดทางหนึ่งได้เลย ดูจากลักษณะแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรงกำแพงแล้วก็ไปดูประตูเล็กกัน ตามมาครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนประตูบานเล็กนะครับ เพราะว่าหินหินตรงส่วนนี้มันจะไม่ไม่ติดกันนะ มันจะก็จะแบ่งเส้นแล้วก็ขึ้นไปส่วนโค้งตรงนั้นนะ เหมือนถ้ากดรีโมทปุ๊บ มันก็จะเลื่อนไปฝั่งนู้นเลยประตูก็จะเปิด เพราะมันมันเป็นช่องขอบของไอ้ ซุ้มประตูอยู่ ก็เหมือนมันจะเลื่อนเลื่อนไปทางฝั่งนู้นนะนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็เป็นกำแพงที่มันมาชนกันเป็นรอยต่อพอดีเลย น่าอัศจรรย์มากครับ ตัวนี้เหมือนประตูเล็กที่ เหมือนกับ ประตูบ้านอะ ประตูใหญ่รีโมทเสียต้องมาพึ่งประตูเล็กแล้ว
แบบเลื่อนออกมาไม่ได้
ใช่ใช่ ตัวนี้ถ้ากดปุ๊บนะ มันจะเลื่อนออกไปฝั่งนู้นเลย ดูดูจากร่องรอยการ แตกการเชื่อมต่อของหินแล้ว น่าจะเป็นเลื่อนไปฝั่งนู้นมากกว่านะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันอลังการแล้วตรงนี้ก็เหมือนกำแพงเลย เป็นกำแพงสูงใหญ่ยาวเลย งับยาวถึงนู่นเลย เรียบ น่าอัศจรรย์มาก เหมือนกำแพง เมืองบางบท ที่คนอยู่ข้างใน นะครับ สวยจริงๆ ประติมากรรมที่สร้างโดย ธรรมชาติ ครับ
ครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงห้าสิบสี่นะครับ เราใช้เวลาเดินลงเขามาประมาณทัก เอ่อสี่สิบห้านาทีได้นะครับผมก็เรียกว่าลงมาก่อนที่แสงจะหมดพอดีนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะฮะตั้งแต่เช้านะครับ เราก็ ไปมาทางซีกฝั่งบึงโขงหลงนะครับ แล้วก็มาลงตรงหน่วย เจดีย์พระธาตุนะครับ มาจบที่ เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะครับ ซึ่งเป็นยอดสูงสุดของภูลังกานะฮะ สำหรับวันพรุ่งนี้นี่ก็ นะฮะเป็นความตั้งใจของพวกเราที่เราจะไปกลางเกาะ นะฮะกลางลำน้ำเอ่อลำน้ำโขงนะ
บึงโขงหลง
บึงโขงหลงนะขออภัยนะฮะ กลางเกาะบึงโขงหลงนะฮะตรงนั้นมีเอ่อดอนนะฮะเรียกว่าดอนโพธิญาณนะฮะ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวเราติดตามกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แสงหมดแล้ว นะครับ ก็ ไปทานอาหารกันดีกว่านะพวกเรา
ใช่ไหม
พอดีครับอ่ะ ขอบพระคุณมากครับ ไป ครับผม สำหรับ อี พี ต่อไปพวกเราจะเดินเท้าลงจากภูลังกา เพื่อมุ่งหน้าสู่เกาะกลางบึงโขงหลง อดีตเมืองโบราณรัตภานคร เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ ความสวยงาม และความพิเศษจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามต่อกันได้ใน โรดทริปเปอร์ไทยแลนด์